ผมเซ็งครับครู
เอ้าทำไมคะ
เมื่อกี้แม่ผมไปกดเงินที่ธนาคาร200เขาบอกยอดเงินไม่พอจะบ้าธนาคารตั้งใหญ่โตไม่มีเงิน
ส่วนของน้ำหนักส่วนสูงแต่ว่าวราเทพน้ำหกลูก
ครับ
คะตัวนี้ด้วย
นี่ครับ
โอ้ยคนละหก อะไรของเธอเนี่ย นี่ขอน้ำหนัก49
นี่ครับคนละ6 12 ขวดพอดีครับ
ครูครับแม่ผมไม่สบายนอนโรงพยาบาลแม่จะใช้สิทธิประกันพวกผมต้องจ่ายเงินด้วยไหมครับ
อ๋อให้สำรองจ่ายนะ
อ้าวสำรองคือใครครับ
อ้าวปันไหนเธอบอกว่าแม่จะซื้อรถมอไซค์ให้ไงทำไมยังขี่จักรยานมาล่ะลูก
โหครูรถราคาตั้งหลายหมื่นเขาบอกต้องใช้คนค้ำแม่ผมเลยไม่เอาครับ รถอะไรราคาก็แพงไม่มีขาตั้งให้ต้องใช้คนค้ำ
หนูสูงเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ครับ
งั้นก็ไปวัดนะ
ครูไล่ผมไปอีกทำไมครับผมเพิ่งไปตักบาตรมาเมื่อเช้า
อ้าววราเทพทำไมมานั่งเศร้าคนเดียวล่ะลูก
พ่อผมถูกไล่ออกครับ
เอ้า ทำไมล่ะคะ
หมอดูทักพ่อผมว่าเวลาออกจากบ้านให้ออก 9:09 น.ชีวิตจะเจริญก้าวหน้าขึ้นพ่อผมก็ทำตาม
เอ้า แล้วทำไมโดนไล่ออกอ่ะ
ที่โรงงานพ่อเขาเข้างาน 8 โมงครับ
ครูครับ
แล้วไหนแล้วข้าวราดแกงของครู
ผมถามแม่ค้าว่าไหนอร่อยแม่ค้าบอกว่าอร่อยหมดผมเดินออกจากร้านเลยของอร่อยหมดแล้วอันที่เหลืออยู่ไม่อร่อยผมเลยไม่ซื้อครับ
วราเทพปิดประตูเข้ามาให้ครูหน่อยฝุ่นเยอะมากเลย อย่าปิดดังสิลูก
อ้าวครูก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้ยมันคนละดัง
คุณครูครับ
ว่าไงคะ
ปลาดุกมีตัวเมียไหมครับเห็นมีแต่หนวดทุกตัวเลยครับ
โอ๊ย อ้าวเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างครูไม่อยู่ไปอบรมมาอาทิตย์หนึ่งกับครูที่มาสอนแทนมีปัญหาอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยครับเพราะตัวปัญหาไปอบรมอาทิตย์หนึ่งเรียนสบายเลยครับ
เฮ้ยเอาขนมครูมา เอาขนมครู ไป